สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ซี พี ไอ สหรัฐชะลอตัวข้อมูลภาพรวมสอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์ คุณนิก ทิมรอส เขียนบทความชี้ รายงานเงินเฟ้อเมษายน สนับสนุนแผนพอส เฟดคงดอกเบี้ยไว้ในช่วงหน้าร้อน เพื่อประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจ หลังรัวขึ้นรวมแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดจนเฝ้าสังเกตความตึงเครียดในระบบธนาคาร ส่วน Google ค่ะ เผยผลิตภัณฑ์ใหม่ถูกใจตลาด เพราะเห็นความคืบหน้าด้าน Generative เอ ไอ ส่งผลให้ Alphabet บวก สี่เปอร์เซ็นต์ หนุน Sentiment หุ้นเทคและ Growth Stocks ส่วนตลาดเคลื่อนไหวคล้ายกับ Disinflation Trade ด้วย Sentiment ดังกล่าวค่ะ แม้เงินเฟ้อไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่ เรายังคงมั่นใจสมมติฐาน Higher for Longer โดยย้ำ Positions การลงทุนในโภคภัณฑ์ รวมถึงหุ้นจีนและหุ้นเวียดนาม ซึ่งช่วงนี้ดูแผ่วเพียงเพราะนักลงทุนหวั่นไหวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงกินช็อปเที่ยว ยังไม่ได้กลับมาทำงานเต็มสูบค่ะ จีนเผยเงินเฟ้อเมษายน ซี พี ไอ บวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดทางสะดวกให้รัฐบาลและ พี บี โอ ซี กระตุ้นอีก นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อจีนควบคุมเศรษฐกิจตามเป้าหมาย ต้องฟื้นการเติบโตให้สำเร็จในปีนี้ค่ะ ตลาดพักฐานย่อลงควรฉวยจังหวะเติมเกมบุกเน้น สอง กองทุนที่เชื่อว่า อัพไซด์สูง บนสมมติฐานปัจจุบันได้แก่ เค ที Energy และ เค ที China สำหรับนักลงทุนที่ต้องการโอกาสสร้างผลตอบแทนทั้งในสภาวะตลาดตราสารหนี้ขาลงและขาขึ้น ผ่านการใช้ตราสารอนุพันธ์เพื่อลดความเสี่ยงที่เกิดจากความผันผวนของตลาด ด้วยการลงทุนแบบ Absolute Return อย่าพลาดค่ะกองทุนเปิด KTAM Absolute Return Bond หรือ เค ที เอ อาร์ บี เป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือซับซ้อน โดยมีความเสี่ยงกองทุนระดับ สี่ เน้นลงทุนในกองทุน Jupiter Strategic Absolute Return Bond Fund กองทุนหลักเพียงกองเดียว ในชนิดหน่วยลงทุน Class I ในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ของ เอ็น เอ วี เปิดเสนอขายครั้งแรกแล้ววันนี้ค่ะ ถึงวันพรุ่งนี้ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คำเตือนค่ะ กองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงโดยดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุนหรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ การลงทุนในหน่วยลงทุนกองที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อนมีความแตกต่างจากการลงทุนในกองทุนรวมทั่วไปค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ เริ่มที่ Set Index ปิดกันที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดห้าหก จุด บวก ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นค่ะ มีแรงซื้อหุ้นในกลุ่ม Finance เข้ามาหนุน จากผลงานไตรมาสแรกออกมาดี และการแข่งขันด้านดอกเบี้ยคาดว่าจะลดลง ประกอบกับทิศทางของนักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาซื้อด้วย ขณะเดียวกันค่ะมองว่าเป็นช่วงใกล้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ทำให้มีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามา รวมถึงทิศทางตลาดหุ้นกลุ่ม ทิปส์ ดีดขึ้น ส่วนทางตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชียที่ปรับตัวลง ส่วนฝั่งของตราสารหนี้ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ทางฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสามบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาททรงตัวเท่ากับตอนเปิดตลาดเช้า ระหว่างวันแกว่งตัวในกรอบแคบๆ โทนแข็งค่าสวนทางกับภูมิภาคที่อ่อนค่าจากโฟลว์ที่เข้ามาเก็งกำไรเรื่องผลการเลือกตั้ง และคาดว่าตลาดรอดูตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ ส่วนทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ เนื่องจากนักลงทุนขายหุ้นออกมาเพื่อทำกำไร และรอคอยสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อโดยนิกิปิดไปที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด จุด ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่สองค่ะ หลังจากจีนเปิดเผยยอดนำเข้าชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นักลงทุนระมัดระวังการซื้อขายก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภค เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสามร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งห้า จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่สามค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับปัญหาเพดานหนี้ของสหรัฐ หลังจากการเจรจาระหว่างประธานาธิบดีคุณโจไบเดนและผู้นำสภาคองเกรสยังไม่มีความคืบหน้า อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวโจนส์ลดช่วงลบ ขณะที่ NASDAQ ปิดพุ่งขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังสหรัฐเปิดเผย ซี พี ไอ ที่ต่ำกว่าคาด ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามสาม จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกสี่ จุด บวก ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกจุดสี่สี่ จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันพุธค่ะ โดยถูกกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐที่ยังคงอยู่ในระดับสูง ซึ่งอาจทำให้เฟดต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีกระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะคะ การเปิดเผยผลประกอบการที่ดีเกินคาดของบริษัทจดทะเบียนได้ช่วยลดช่วงติดลบในตลาด ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบหกจุดสองสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผย ซี พี ไอ ที่ต่ำกว่าคาดเมื่อเทียบเป็นรายปี ซึ่งทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้า ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสต์ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธค่ะ ลงไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสองดอลลาร์ห้าสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบพุ่งขึ้นสวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบหกดอลลาร์สี่สิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธเนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรในช่วงท้ายตลาด หลังราคาทองพุ่งขึ้นในช่วงแรก ขานรับ ซี พี ไอ เดือนเมษายนของสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เมื่อเทียบเป็นรายปี สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายนลบไป ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันสามสิบเจ็ดดอลลาร์สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ